สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ เอฟ ซี อี พี นี้แอดจิตเป็นนายกลายเป็นบ่าวก็ มาลงสูตรเลขดับสามตัวบนไปกลับหกประตูให้นะครับผม ก็ไม่ค่อยมีเวลาจะทำให้สักเท่าไหร่นะครับ วันนี้ว่างก็เลยมาลงให้นะครับผมลงเป็นบางสูตรนะครับผม สูตรสีแดงๆนี้นะครับ ผมก็ใช้งานมาตั้งแต่ปี หกสอง นะครับ จบถึงปัจจุบันนี้ก็ยังไม่หลุดนะครับ ไม่รู้ว่ากี่งวดแล้วนะครับ ก็ใช้งานมาตั้งแต่ปี หกสอง นะครับ ถึง หกเจ็ด นะครับผม สูตรนี้ยังไม่เคยหลุดนะครับ เลขดับประจำวันนะครับผม งวดจะถึงนะครับวันที่หนึ่งเดือนสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขออกวันจันทร์นะครับ เลขออกวันจันทร์เลขที่ไม่ควรเสี่ยงไม่ควรซื้อนะครับผม เลขที่ไม่น่าลงทุนนะครับก็คือสีแดงนะครับผม ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ห้า แปด ก็ ศูนย์ เจ็ด แปด สอง ห้า แปด สอง เจ็ด แปด ห้า เจ็ด แปด นะครับสำหรับสีดำๆที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็เป็นสูตรใหม่นะครับผมคิดคำนวณย้อนหลังดูแล้ว ยี่สิบสี่ งวดติดๆยังไม่หลุดนะครับผม ก็จะใช้เทียบกับหลักหน่วยบนนะครับ หลักหน่วยบนเป็นเลขหกนะครับสามตัวบนงวดล่าสุดออกหก สอง หกนะครับ หลักหน่วยบนเป็นเลขหกถ้าหลักหน่วยบนเป็นเลขหกเลขที่ไม่ควรจะซื้อนะครับ ไม่ควรลงทุนนะครับ ก็จะมีสี่หางนะครับผม ก็จะมี สอง ห้า หก สอง ห้า เก้า สอง หก เก้า ห้า หก เก้า นะครับผม สูตรนี้เป็นสูตรใหม่ใช้งานจริง งวดนี้เป็นงวดที่สองนะครับ งวดแรกผมไม่ได้ลงให้นะครับ แต่ผมทำทิ้งๆไว้นะครับผม ก็ย้อนหลังนะครับ ยี่สิบสี่ งวดติดๆยังไม่หลุดนะครับสำหรับสีดำนะครับสำหรับสีแดงก็คือเลขดับประจำวันนะครับผมเลขดับประจำวันสำหรับคลิปนี้แอดจิตเป็นนายกลายเป็นบ่าวก็จบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม สูตรทุกทุกสูตรนะครับ เข้าได้มีสิทธิ์หลุดได้เท่าๆกันนะครับผมให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม